บรรยากาศอะไรอีกหลายอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ภายในร่างกายเราก็ประกอบไปด้วยน้ำกับลมลมก็คือลมปราณ
ครับ
ครับ
และน้ำก็คือระบบเลือดเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการปรับพวกนี้เนี่ยก็ต้องให้มันสมดุลทางธรรมชาติ
อืม ครับ
คนที่มีชื่อเสียงสังเกตให้ดีตำแหน่งบ้านเขาดีมาก แต่ตำแหน่งด้านหลังเนี่ยต้องแก้เพราะว่าทิศใต้ของเขาเนี่ยเจอเหลี่ยมหลังคา
ผมอยากจะถามอาจารย์ว่า
ครับ
อ่ะ
ปกติอาจารย์มาก็จะดูครัวดูห้องพระดูห้องนอนให้ผมแต่ว่าเรื่องตัวเลขของตัวบ้านเนี่ยอาจารย์ไม่เคยบอกผมเลย
ครับ ครับคืออย่างนี้ครับคุณเอกราช
ครับ
คือวิธีการปรับในเรื่องของฮวงจุ้ยเนี่ยอยากให้ใช้หลักวิทยาศาสตร์
ครับ
บางคนเนี่ย ไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้ผมถามว่า เรื่องของฮวงจุ้ยเนี่ยมันเป็นเรื่องของไสยศาสตร์ไหมมันไม่ใช่
อืม
ทีนี้เราต้องคุยกันในหลักของความจริง
ครับ
ต้องให้ทดสอบเอาเองว่าเรามาถูกทางหรือเปล่าปรับแล้วมันเป็นยังไง
ครับ ครับ
ผมก็เลยใช้หลักวิทยาศาสตร์เข้ามาผสมผสานนะครับแต่ว่าเลขที่บ้านเนี่ยมันเป็นอีกขั้นหนึ่ง
ครับ
นะของการปรับฮวงจุ้ย
แต่ฮวงจุ้ยนี่ผมเชื่อแล้วนะอาจารย์
ครับ
ตอนที่อาจารย์มาบอกผมให้ปรับนั้นปรับนี้ผมรู้สึกว่าการนอนการอะไรจะสบายขึ้น
ครับ
นะครับจะไม่ปวดหลังปวดเอวแล้วก็การอาหารอะไรหรือว่างานการก็ดีขึ้นนะอาจารย์ดีขึ้น
ครับ การนอนของคนเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมอย่างที่ออกเมื่อเทปที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่า คนแต่ละวันเนี่ยเหมาะสมกับ
เนาะ
บางทิศ
นี่
อืม
เอกราชคือที่เมื่อก่อนเนี่ยเมื่อเทปที่แล้วเนี่ยนะ
ครับผม
ครับ
เขาจะดูวันเนี้ยจะนอนยังไงวันจันทร์เนี่ยไปนอนทิศไหนวันอังคารนอนที่ไหนเขาจะมีหมดเลยอ่ะ
แต่ของผมเนี่ย
ครับ
อ่า
อาจารย์ว่าอาจารย์ผมถามอาจารย์ว่าเอ้าผมหันหัวไปทางที่ตะวันตกได้เหรออาจารย์
ครับ
ครับ
อาจารย์ว่าไม่เกี่ยว
อืมอ๋อไม่เกี่ยวใช่ไหมฮะ
ครับ
นอนได้
ไม่เกี่ยวครับคืออย่างนี้ วันเดือนปีเกิดเมื่อประกบออกมาแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยหันหัวทางทิศตะวันออกเสมอเลย
ครับ
นะบางคนก็หันทิศเหนือทิศใต้แต่ทิศตะวันตกไม่เคยหันกันมาเลยแ
ครับ
ครับ
ต่จริงๆเนี่ยเมื่อคำนวณจริงๆเนี่ยคือกรุ๊ปเลือดบางกรุ๊ปเนี่ยเมื่อคำนวณออกมาแล้วเนี่ยมันเหมาะกับ คนวันเดือนปีเกิดอย่างเงี้ย
ผมเนี่ยหันแล้วครับหันที่ตะวันตก
อืมเดี๋ยวคุณเอกราชเดี๋ยวผมถามอาจารย์นิดหนึ่ง
ครับ
ครับ
เวทีเราเนี่ย
ครับ
คอนเสิร์ตที่เราเคยไปกันเนี่ย
อ๋อครับครับ
ทำไมเขาไม่ให้หันหน้าไปทางทิศตะวันตก
อืม
เห็นไหมสังเกตดูไหมฮะ
ไม่มีเวทีไม่มี
ฮะเอ๊ะ
มันอย่างนี้ครับมันเป็น ความเชื่อ
ครับ
มันเป็นความเชื่อของคนรุ่นเก่าๆนะครับจริงๆทิศตะวันตกเนี่ยเป็นทิศที่มีสนามพลังในกลุ่มของคนบางกลุ่มเท่านั้น
อ๋อ
ยกตัวอย่างเช่นอย่างคุณเอกราชนี่เกิดวันศุกร์
ครับ ครับ
ทิศที่สำคัญสำหรับเขาก็คือทิศตะวันออกเฉียงใต้
ครับ
นะครับทิศนี้เนี่ยจะส่งเสริมคือในช่วงของกลางคืนของการนอนนะฮะจะสังเกตนะจากหลักวิทยาศาสตร์นะครับความเข้มของสนามแม่เหล็กจะ มีในช่วงกลางคืนมากกว่ากลางวันเพราะฉะนั้น1
อ๋อ
ใน 3ของการนอนของเราเนี่ยสมมติอายุ90ปี30ปีก็คือการนอน
ครับ
เพราะฉะนั้นสนามแม่เหล็กเนี่ยจะวิ่งจากทิศใต้มาทิศเหนือเสมอในช่วงของเวลากลางคืน
ครับ
เพราะฉะนั้นวันเดือนปีเกิดของเขาเนี่ยเหมาะกับทิศตรงนี้เพราะว่าในช่วงกลางคืนเวลาเราหลับพักผ่อนไปแล้วเนี่ย
ครับ
ระบบเลือดในร่างกายจะสมดุล
ครับอย่างไฟบนเพดานกับแอร์เนี่ย
อืม
ครับ
ก็ต้องปรับ
อื ม
ต้องปรับเหมือนกัน
ครับเพราะว่ามันเกี่ยวกับสนามแม่เหล็กที่อยู่รอบๆตัวเรา
ครับ
ครับ
นะครับถ้าเรานอนดีนอนแค่4 ชั่วโมงนะท่านผู้ชมครับจะมีความรู้สึกที่ นอนแล้วเต็มตื่นนะบางคนนอนถึง8
ครับ
ชั่วโมงเนี่ยยังอยากจะนอนต่อเพราะว่าเหมือนกับนอนไม่อิ่มอันนี้ก็เป็นเหตุผลของหลักวิทยาศาสตร์ที่คำนวณกันมาหลายร้อยปี
ครับ
อ่า
นะครับนี่แหละมันทำให้ศาสตร์พวกนี้เนี่ยสามารถช่วยคนได้ในหลักของความจริง
อย่างที่ครับ
ครัวครัวนี่เกี่ยวไหม
เกี่ยวครับ
ครัวก็เกี่ยว
เหรอฮะ
อย่างที่นอนที่ผมตอนนั้นผมนอนอยู่ที่อาจารย์ไม่ได้มาดูนะ
อ่าอ่าอ่า
ที่อาจารย์มาดูนี่ผมก็เปลี่ยนแปลงหลังจากนั้น พวกไซนงไซนัสที่ผมมีเสมหะมีอะไรนี่ก็หายไป
เคยเป็น ก็จริงเหรอ
เอ้ามันแปลกจริงอ่ะ
อ้าว
ครับ
อ้าว แล้วแอร์นี่คือปกติในแอร์นี่ผมนอนหันไปทางที่ตะวันตก
เออ อ่ะ
แอร์นี่อยู่บนหัวไม่ได้เลย
ไม่ได้
ไม่ได้ต้องอยู่ข้าง
อ๋
อยู่ข้าง
ครับ
อ
แล้วก็ไฟเนี่ยอย่างไฟส่องเนี่ยไม่ให้ส่องร่างกาย
อืม
ต้องย้ายไปมุมด้วยใช่ไหมอาจารย์
ครับ
ครับ
ครับนะรายการก็หมดเวลานะฮะรวมใช้เวลาก็พอสมควรนะครับ เรื่องที่ท่านอยากรู้จะเป็นเรื่องดูดวง เรื่องสถานที่ต่างๆนะเรื่องราวของการท่องเที่ยวต่างๆนะครับ เวลาเดียวกันนี้นะครับ บันทึกแดนสยามนะครับที่ท่านชมได้เวลานี้แหละนะครับ เรื่องราวต่างๆ ที่ท่านอยากรู้นะเรื่องราวต่างๆ ที่ท่านอยากสัมผัสนะครับ อยากจะไปที่ไหนนะครับเขียนจดหมายนะฮะหรือเมลมาบอกเรานะเราจะขึ้นตรงนี้แหละนะครับ วันนี้เวลาหมดเวลาไปกันครับสวัสดีครับ